เมื่อวานนี้นายกอนุทินชาญวีรกูล ยืนยันชี้แจงนโยบายตามที่แถลงไป
ค่ะ
นะแล้วการยุบสภาเนี่ย
อืม
ภายในสี่เดือน
ค่ะ
แน่นอน นะแล้วก็จะมีการจัดทำรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
นะแล้วก็จะมีการจัดทำประชามติไปพร้อมกับการเลือกตั้ง
อืม
นะแต่แน่นอนนโยบายที่จะทำ
นโยบาย
ก็จะเป็นการแก้ไขปัญหาในขณะนี้
ค่ะ
นะแล้วสิ่งสำคัญก็คือ
ยุบ
ที่บางท่านบอกว่า
สี่เดือนและแก้ไขรัฐธรรมนูญ
นะให้มายุบสภาเลือกตั้ง
เออค่ะ
ไม่ใช่ให้มาทำแบบนี้
สนับ
ค่ะ
นะคือคิดแบบนั้นไม่ได้
อืม
นะเดี๋ยวลองฟังบางช่วงบางตอน
รัฐธรรมนูญ
ค่ะ
เพราะนี้คือยุบสภาและแก้ไขรัฐธรรมนูญ นั่นคือนโยบายนั่นคือการกระทำการกระทำที่จะต้องทำนะครับอย่างแน่นอนคือยุบสภาในสี่เดือนและแก้ไขรัฐธรรมนูญ ซึ่งผมก็ยืนยันว่าจะสนับสนุนการ เดินหน้าจัดทำรัฐธรรมนูญและการจัดทำประชามติพร้อม ให้พร้อมในการเลือกตั้งทั่วไป และรัฐบาลขอความร่วมมือให้สมาชิกรัฐสภาทุกท่านนะครับได้เข้าได้ร่วมกันประชุมคณะกรรมาธิการพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญให้แล้วเสร็จภายใน ปีนี้ด้วย ถ้าเป็นไปได้ภายใน
อืม
เนี่ยนี่คือการแถลงปิดนะการแถลงนโยบาย
ธันวาคม นี้นะครับ คณะกรรมาธิการ
รัฐบาลเมื่อวานนี้
ค่ะ
อาจจะต้องมี
ส่วนนายกจะลงชายแดนสุรินทร์สามตุลาคม
ค่ะ
แล้วเมื่อวานนี้ก็ให้สัมภาษณ์นะทหารที่ชายแดนยืนยันสนับสนุนตลอด
ค่ะ
มาไม่มีรายงานเรื่องขาดแคลนอาหาร
อืม
ถามผบ.ทบ.ยืนยัน
ค่ะ
นะการดูแลครบถ้วน
ดูแลทั่วถึง
นะ
ค่ะ
แล้วก็เรื่องของการสร้างเมืองคู่แฝดบ้านหนองจานบันเตียเมียนเจย
ค่ะ
นะที่มีแนวคิดเนี่ยยืนยันว่าเบรกไว้ก่อน
อืม
นะเพราะขณะนี้ความสัมพันธ์เนี่ยกัมพูชายังเป็นภัยคุกคามอยู่
เออ ยังคุยไม่ได้ค่ะ
นะยังไม่ต้องไปคิดเรื่องอื่น
ค่ะ
นะเอาเรื่องนี้ให้จบก่อนโอ้นี่นายกอนุทินนะฮะ
ค่ะ
แล้วการแถลงนโยบายที่ผ่านมาครับเราได้เห็นภาพรวมอะไรบ้างทีนี้
อืม
เราได้เห็นภาพรวมที่สำคัญก็คือ ทิศทางที่รัฐบาลจะพาประเทศเดินไป
ค่ะ
แล้วก็สองอีกด้านหนึ่งได้เห็นภาพรวมวิถีทางการเมืองของพรรคฝ่ายค้าน
เออ
กลวิธีในการหยิบมาใช้
ค่ะ
นะ